โอเคมาพบกันอีกแล้วกับ วิชา Master Duel บรรยายการ์ดดวลนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับ EP 4 นะฮะผมก็เก็บไว้ 15 อันนั่นแหละ แล้วผมทำไปแล้ว 3 ผมก็เลยลบ replay ไป 3 ก่อนนะฮะ ก็จะเป็นการดวลที่ 4 นะครับ การดวลที่ 4 ใน rank นะครับ โอเคไปเริ่มกันเลย อันนี้ใช้ exodia เหมือนเดิมนะครับ เป็น deck หลัก โอเค อันนี้ผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนมา 60 ใบเช่นเดียวกันฮะ โอเค ไปเลย ผมเริ่มก่อน ผมกดใช้ Venju Temple ก่อนก็มี Arc อยู่นะฮะ Millennium มาด้วยมือ Millennium แล้วก็ Forbidden Droplet แล้วก็นิบิลุนะครับสั่ง Venju Temple ก่อน โดยการนำ Retaliating C นะครับ แปะ แล้วก็เอาเซนเกนจิน Wake From Millennium นะครับ แปะจากใน deck นะครับ แล้วผมก็โชว์มี Millennium Arc ก็โชว์ Millennium Arc นะครับ ไม่เสีย 2,000 นะฮะ แล้วผมก็ add Heart of Blue Eye Heart of Blue Eye ก็ทิ้งนะครับ ทิ้งเพื่อ add Millennium Arc นะครับ แล้วผมก็ใช้ Millennium Arc โชว์ Forbidden One Card นะครับ ก็คือ โชว์ Exodia 5 ใบใน deck อัญเชิญ Unstoppable Exodia นะครับ Incarnate หรือ Exodia Incarnate ไม่ที่ ใครก็หยุดเขาไม่ได้ แล้วผมก็เซต Forbidden Droplet แล้วก็เมื่อจบ turn Exodia Unstoppable Exodia Incarnate The Unstoppable ก็ เซต Exo Spirales นะครับ และอีกฝ่าย ใช้ The Two Sun God นะครับ เอฟเฟกของ The Two Sun God ก็คือคุณสามารถ add Wicked Dragon of Ra หรือการ์ดที่มีชื่อ Wicked Dragon of Ra นะครับจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ ยกเว้นการ์ดใบนี้นะครับ เมื่อ monster ที่ติดชื่อ Wicked Dragon of Ra หรือเป็น monster ที่ยกเว้น The Wicked Dragon of Ra ของ monster ที่ยกเว้น Wicked Dragon of Ra จะไม่สามารถโจมตีได้ ใน turn ที่อัญเชิญแบบพิเศษนะครับ และ turn ละครั้งในช่วงของ main phase ของคุณ คุณสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่อยู่บนสนามและ Wicked Dragon of Ra ขีด Immortal Phoenix นะฮะจากใน deck ไปที่สุสานและส่งลาจากบนสนามเนี่ยไปที่สุสานนะครับ แล้วผมก็ negate นะ และใช้ Spell Card Soul Exchange การทำงานของการ์ด Spell Card Soul Exchange ก็คือผู้ที่ใช้การ์ดเนี้ยจะสามารถอัญเชิญ monster โดยการสังเวยการ์ดบนสนามของเรา เพื่ออัญเชิญการ์ดแบบสังเวยเนี่ยจากบนมือของตัวเองนะครับ และเมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งจาก field ไปที่สุสานเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ด้วยนะ แฟร์ไหมถ้ากรณีที่ผมมี monster level 5 หรือเลเวลที่ต้อง สังเวย 1 ตัวเงี้ยผมก็สามารถสังเวยการ์ดที่เขาเพิ่งอัญเชิญมานี้ได้อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้คือเราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ด้วยโดยการสังเวย monster ตามวัตถุดิบที่จำเป็นนะกันจำเป็นที่จะต้องใช้ 2 ใบ หรืออันนี้เอฟเฟกต์มันสามารถใช้ 5 ใบหรือมากกว่าได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ primary มีเห็นมีเลขหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้อธิบายอีกทีเนี่ยอันนี้เป็นการ์ด meta นะครับเป็นกับดักมือ meta ก็คือ <coughs> ในช่วงของ main phase นะครับเมื่ออีกฝ่ายอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษมากกว่า 5 ครั้งนะครับ คุณสามารถที่จะสังเวย monster บนสนามของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะครับที่หงายหน้าอยู่นะครับและอัญเชิญแบบพิเศษโทเค็นนะครับที่ติดชื่อ primary token เป็น monster token เผ่าล็อกธาตุแสงเลเวล 11 พลังโจมตีและพลังป้องกันนี้จะเท่ากับผลรวมของพลังโจมตีพลังป้องกันของ monster ที่สังเวยบนสนามของฝ่ายตรงข้ามนะครับ และเมื่ออีกฝ่ายอัญเชิญการ์ดนี้มาบนสนามนะครับ Heart of Blue Eye นะครับก็ตื่นมาจากหลุมนะครับ โดยการส่งการ์ดนี้ไปที่สุสานนะครับ แล้วผมก็สั่งใช้งานซังเกนจิน ในฝ่ายสั่งใช้งาน Metal Reflex Slam สามารถสเปรย์ตัวเองมาเป็น monster ที่มีพลังป้องกัน 3,000 พลังโจมตี 0 และเลเวล 10 ธาตุน้ำเผ่า Aqua การ์ดนี้จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ แล้วผมสั่งใช้งานซังเกนจินอีกรอบหนึ่งโชว์ Millennium Arc Add Golem แล้วก็สั่งใช้งาน Venju Table เพื่อเอา Golem เนี่ยมาแปะ แล้วก็เอา Maiden of the Millennium Moon มาแปะนะครับ แล้วก็ ผมก็โชว์ <coughs> Forbidden One ใน deck นะครับ 5 ใบ แล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษ Exodia Incarnate Unstoppable The Unstoppable นะฮะ แล้วผมก็สั่งใช้งาน Exo Fire ที่เซตมาตั้งแต่ turn แรกนี่ครับ และ เกณฑ์ พลังโจมตีเท่ากับ life point ของเราเราก็ชนะนะครับ นี่ง่าย อันนี้น่าจะเป็น deck เทพนะครับผม